เกษตรพันธสัญญา Contract Farming ที่เกษตรกรมีแต่ภาระแต่ไร้สิทธิ์จริง เคยได้ยินคำว่าเกษตรพันธสัญญากันไหมครับ ฟังดูเหมือนการมีสัญญาชัดเจน มีคนรับซื้อแน่นอน แต่สำหรับเกษตรกรจำนวนมาก มันคือกับดักที่ไม่มีทางออก Contract Farming คือระบบที่บริษัททำสัญญากับเกษตรกรให้ปลูกพืช หรือเลี้ยงสัตว์ โดยบริษัทจะให้เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย อาหารสัตว์ หรือสินเชื่อล่วงหน้า แล้วเกษตรกรต้องทำตามสูตรทุกอย่างที่บริษัทกำหนด ฟังดูเหมือนวินวินใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงคือ ถ้าผลผลิตไม่ตรงตามมาตรฐาน บริษัทมีสิทธิ์ไม่รับซื้อ หรือกดราคาลงเหลือครึ่งหนึ่ง ทั้งที่เกษตรกรแบกต้นทุนทั้งหมด ที่แย่ไปกว่านั้นคือ เกษตรกรไม่มีสิทธิ์ต่อรอง เพราะเซ็นสัญญาผูกมัดไว้หมดแล้ว จะขายให้เจ้าอื่นก็ไม่ได้ เพราะบริษัทถือสิทธิ์รับซื้อแต่เพียงผู้เดียว สุดท้ายเกษตรกรกลายเป็นแค่แรงงานในระบบ ทำงานในไร่ของตัวเอง แต่ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรได้เลยกำไรอยู่ที่บริษัท ความเสี่ยงอยู่ที่ชาวนา Contract Farming กลายเป็นกับดักที่ทำให้เกษตรกรมีแต่ภาระแต่ไร้สิทธิ์จริง ถ้าระบบไม่เปลี่ยนเกษตรกรจะไม่มีวันลุกขึ้นยืนได้อย่างแท้จริง